สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจชีวิตอัศจรรย์นะคะเพจนี้นะคะอีจะมาแบ่งปันพระคำของพระเจ้านะคะแล้วก็มาแบ่งปันพระพรนะคะที่ได้รับจากความรักของพระเจ้ากันนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะภาพชัดเสียงชัดนะคะพิมพ์คำว่าสรรเสริญพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้าวันนี้นะคะเราจะมาสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาของเรากันนะคะใครก็ตามนะคะที่มีปัญหาหนักนะคะหรือว่าชีวิตของท่านนะคะกำลังเผชิญกับความยากลำบากนะคะไลฟ์นี้พระคำนี้นะคะจะมาหนุนใจพี่น้องทุกคนนะคะให้เราทุกคนนะคะยังอยู่ในลู่ทางนะคะของความรักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคะใครที่เข้ามาแล้วได้ยินภาพชัดเสียงชัดนะคะพิมพ์สรรเสริญพระเจ้านะคะเดี๋ยวอีจะมาเปิดเพลงนี้ให้พี่น้องฟังนะคะเรามาฟังเพลงนี้กันนะคะเป็นเพลงนมัสการพระเจ้านะคะมาฟังเพลงของพระเจ้าแล้วก็มานมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะเนื้อหาในเพลงเพลงนี้นะพี่น้องอยากให้พี่น้องตั้งใจฟังนะคะและพี่น้องจะได้รับนะคะการหนุนใจจากพระองค์นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตามไม่ว่าจะหนักแค่ไหนให้เราทุกคนมองที่พระเจ้าของเรากันค่ะสรรเสริญพระเจ้าค่ะ มองที่พระองค์ค่ะ เมื่อมีปัญหาพี่น้องให้เรามองที่พระเจ้าแต่เราจะมองที่พระเจ้าได้ยังไงเมื่อเราเจอปัญหาพระคำวันนี้จะมา หนุนใจพี่น้องจะมาแบ่งปันให้พี่น้องฟังว่าเราจะสามารถมองที่พระองค์พระเจ้าของเราเมื่อเรากำลังเจอปัญหาได้ยังไง อย่าจดจ่อที่ปัญหานะพี่น้องให้เราหันมาหาพระเจ้าให้เราหันมามองที่พระเจ้ากันค่ะ เดินตามไป ยังอยู่ ที่แสนไกล
มองด้วยตาอาจมีแค่นี้
ชัดไหมคะชัดขึ้นไหมคะ
แต่ได้ยินเสียงพระองค์
ทรงเรียกมา
ให้ข้า
หันกลับมา เริ่มต้นใหม่
จดจ่อที่พระองค์
ทั้งหัวใจจดจ่อพระเจ้านะคะทั้งหัวใจของเรา
ที่พระองค์
ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์พระองค์กำลังทรงเรียกเราให้มองที่พระองค์พี่น้องอย่ามองที่ปัญหาของเราให้เราทุกคนมองที่พระองค์ค่ะ ในพระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ สันติสุขครอบครองในใจ มองไปที่พระองค์ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่เพจชีวิตอัศจรรย์นะคะวันนี้นะคะพระคำที่จะมาถึงเราทุกคนในวันนี้นะพี่น้องเราจะมามองที่พระเจ้ากัน ในพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะได้เขียนไว้ในสุภาษิตบทที่3ค่ะข้อที่5ถึง6สุภาษิตบทที่3นะคะข้อที่5ถึง6ได้เขียนไว้ว่าจงวางใจในพระยาเวห์นะคะด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองจงยอมรับพระองค์ในทุกทางของเจ้าแล้วพระองค์เองจะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น เอเมนไหมพี่น้องเอเมนไหม พระเจ้านะพี่น้องทรงเรียกให้เรามองที่พระองค์เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอปัญหา มนุษย์ทั่วไปที่ไม่มีพระเจ้าเขาจะจดจ่ออยู่ที่ปัญหาโฟกัสอยู่ที่ปัญหามองอยู่ที่ปัญหาแล้วก็รับรู้ปัญหาในทุกทิศทางของเขาไอ้นั่นก็ปัญหาไอ้นี่ก็ปัญหามองไม่เห็นพระพรของพระเจ้ามองไม่เห็นสิ่งใดเลยที่จะขอบคุณพี่น้องแต่วันนี้ค่ะเมื่อพระองค์ทรงเรียกเรามาเป็นลูกของพระองค์แล้วให้เราขอบคุณพระเจ้าได้ในทุกกรณีและทุกสถานการณ์ให้เรารับรู้พระองค์พระเจ้าของเราในทุกทิศทางของเราทุกทิศทางของเราคือยังไงพี่น้องหากวันนี้นะคุณกำลังมีปัญหาหรือเจอปัญหาหนักหรือประสบปัญหามีความทุกข์ใจในชีวิตพี่น้องอันดับแรกนะพี่น้องอยู่นิ่งเฉยนะคะหลับตาสูดลมหายใจก่อนการที่พี่น้องสูดลมหายใจเข้าไปรับรู้ลมหายใจของตัวเองก็เท่ากับพี่น้องกำลังรับรู้ลมปราณที่องค์พระเจ้าของเราพระผู้เป็นเจ้าของเราประทานชีวิตให้กับเราแล้ว วันนี้พี่น้องเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความทุกข์เป็นธรรมดาเลยค่ะของเนื้อหนังของเราที่เราจะมีความกลัวใช่ไหมจะมองที่ปัญหาจดจ่อคุ้นคิดนึกคิดเฝ้าคิดใคร่ครวญถึงแต่ปัญหาของเราแต่ยิ่งคิดยิ่งนึกยิ่งเพ่งมองที่ปัญหาปัญหากับยิ่งเพิ่มพูนและยิ่งไม่หายไปพี่น้องแต่เมื่อเราหันมามองที่พระเจ้าพี่น้องความสันติสุขความสงบใจความรักความจริงของพระองค์นะคะความอัศจรรย์ของพระองค์นะคะจะเข้ามาเต็มล้นในใจเราแล้วทำให้เราเนี่ยมองเห็นปัญหาของเราเล็กลงเพราะเรามองเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแทนที่ อาเมนไหมพี่น้อง หากวันนี้คุณกำลังมองเห็นปัญหาของคุณใหญ่เท่ากับคุณกำลังทำให้พระเจ้าของเราเล็กลง พระหัตถ์ของพระองค์เล็กลง ความยิ่งใหญ่ของพระองค์เล็กลงความอัศจรรย์ของพระองค์เล็กลงความรักของพระองค์เล็กลง แต่พระเจ้าของเราไม่ได้เล็กน้อยพี่น้องพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์จักรวาลและแผ่นดินโลก พระองค์ประทานชีวิตให้กับเราและทุกสรรพสิ่ง ดังนั้นวันนี้พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พี่น้องเหนือกว่าปัญหาของเราอย่างแน่นอนไม่ว่าพี่น้องกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่นะคะไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามในความรู้สึกของพี่น้องนั้นขอให้รู้เลยว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือทุกปัญหาในชีวิตเราพระเจ้ายิ่งใหญ่ที่สุดพี่น้องไม่มีอะไรเนี่ยที่มนุษย์ในอดีตเคยเจอนะคะ แล้วจะเกินกำลังของพระเจ้าพี่น้องไม่มีนะคะในข้อพระคัมภีร์นะคะ2โครินธ์บทที่4ข้อ18 2โครินธ์บทที่4นะคะข้อที่18ได้เขียนไว้ว่าเราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็นแต่เอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืนแต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์เอเมนไหมคะพี่น้องปัญหาบนโลกใบนี้ของพี่น้อง ไม่มีสิ่งไหนยั่งยืน ปัญหาในชีวิตของเราไม่มีทางจะอยู่ถาวรนิรันดร์ตลอดกาลพี่น้อง จริงไหมใครว่าจริงพิมพ์หนึ่งค่ะใครว่าจริงพิมพ์หนึ่งค่ะปัญหาอะไรก็ตามมองไปในอดีตที่เราเคยเจอพี่น้องมันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปได้แล้วจริงไหมดังนั้นปัญหาที่เรากำลังเจอหรือปัญหาที่เรากำลังจะเจอไม่ว่ามันจะใหญ่แค่ไหนก็ตามมันไม่มีทางอยู่แบบยั่งยืนถาวรนิรันดร์เหมือนกับแผ่นดินสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ร่างกายของเรานี้สักวันหนึ่งก็ต้องตาย ร่างกายของเรานี้สักวันหนึ่งก็ต้องมีเสื่อมสลายพี่น้องแต่ดวงวิญญาณของเรา อยู่ถาวรนิรันดร์แต่มันจะไปถาวรที่เบื้องบนหรือถาวรที่เบื้องล่างอยู่ที่วันนี้เราทุกคนไว้วางใจในอะไรวันนี้เราทุกคนมองไปที่พระเจ้าของเราหรือมองไปที่ปัญหา วันนี้หากพี่น้องมองไปที่พระเจ้าแปลว่าพี่น้องกำลังมองที่เบื้องบนแบบอัตโนมัติเลยจริงไหมคะ เรามองที่พระเจ้าเรารู้พระเจ้าอยู่ข้างบนเราก็จะมองข้างบนอัตโนมัติเลยแต่ถ้าวันนี้พี่น้องเรามองที่ปัญหาหน้าเราก็จะอย่างนี้ ก้มดำดิ่งเป็นทุกข์คอตกแปลว่าเรากำลังมองและเอาใจใส่อยู่ที่เบื้องล่างพี่น้อง แต่ขอบพระคุณพระเจ้าพระเยซูคริสต์ได้ทรงไถ่เราแล้วค่ะ ด้วยราคาก็คือความตายพระโลหิตของพระองค์ได้มาไถ่เราแล้วแปลว่าวันนี้เราหลุดพ้นแล้วไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวเราสามารถจะไว้วางใจในพระองค์ผู้ทรงตายแทนเราได้แล้วพี่น้องพระองค์รักเราขนาดนั้นเลยพระองค์ตายแทนเรานะคะพระองค์ตายและไถ่เราทุกคนออกจากบาปแล้วเราเป็นอิสระเราเป็นไทแล้วพี่น้องเราไม่ได้เป็นทาสของความกลัวหรือความบาปอีกต่อไปเราไม่ได้เป็นทาสของฝ่ายโลกหรือเนื้อหนังอีกต่อไปสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์นะคะดังนั้นวันนี้พี่น้อง ให้ย้ายนะคะจากการมองที่ปัญหาหรือคุ้นคิดนะคะอยู่ที่ปัญหาหรือรับรู้ปัญหาทุกทิศทางให้มาเป็นรับรู้พระเจ้าทุกทิศทางแทนและพี่น้องจะพบกับสันติสุขในชีวิต อาเมนไหมคะ ใครขอบคุณพระเจ้ากดหัวใจมารัวพร้อมทั้งแชร์ไลฟ์นี้ออกไป พระคำพระเจ้าในวันนี้เชื่อว่าจะมาหนุนใจมนุษย์ทุกคนเลยพี่น้องวันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกพระเจ้านะคะหรือยังไม่เป็นลูกพระเจ้าวันนี้ขอให้รู้ว่าการที่พระเจ้าทรงเรียกคุณเข้ามาฟังไลฟ์นี้หรือมาฟังพระคำของพระองค์พระองค์ต้องการจะช่วยกู้คุณออกจากปัญหาทุกปัญหาในชีวิตคุณไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนก็ตาม พระหัตถ์ของพระเจ้าใหญ่เหนือกับ มือของเราหรือใหญ่กว่ามือของเราแน่นอนอย่าพึ่งพาตัวเองนะคะอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเองแต่ให้พึ่งพาพระองค์ อาเมนไหมคะสรรเสริญพระเจ้าพระองค์ได้บอกไว้แล้วนะอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองแต่ให้ยอมรับพระองค์ทุกทิศทางและพระองค์จะทำให้วิถีของเจ้าราบรื่นเอเมนสรรเสริญพระเจ้าค่ะพระเจ้าจะเป็นผู้ทำให้วิถีของเราราบรื่นอย่าใช้กำลังตัวเองอย่าใช้สติปัญญาของตัวเองวิธีการมองที่พระเจ้าเนี่ยมีอะไรบ้างพี่น้องก็คือ1อ่านพระคำของพระองค์ติดสนิทกับพระองค์ด้วยการอ่านพระคำของพระองค์วันนี้เราจะสนิทกับพระองค์ได้แล้วก็ต้องรู้จักพระองค์ใช่ไหมคะก็คืออ่านพระคัมภีร์ไบเบิล ใครไม่สะดวกก็ฟังพระคัมภีร์ไบเบิลฟังพระคำพระเจ้านะคะ อะไรอีก 2อธิษฐานอยู่เสมอพี่น้องอธิษฐานพูดคุยทูลขอบอกกับพระบิดาของเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความกลัวความกังวลความสงสัยความไม่แน่ใจพี่น้องอธิษฐานเลยค่ะ 3นมัสการพระเจ้าพี่น้องเราสามารถจะ ฟังเพลงนมัสการพระเจ้าใช้เวลาอยู่กับพระเจ้าแทนที่จะใช้เวลาอยู่กับปัญหาของเราและพี่น้องจะพบว่า วันเวลาผ่านไปไม่นานพระเจ้าช่วยกู้พี่น้องออกไปอย่างอัศจรรย์และอย่างรวดเร็วแทนที่พี่น้องจะเอาเวลาไปครุ่นคิดอยู่กับปัญหาพระเจ้าช่วยกู้นะคะหลายคนไม่รู้ตัวเลยแต่พระเจ้าช่วยกู้ออกมาจากปัญหาเรียบร้อยแล้วพี่น้องสรรเสริญพระเจ้าอ่านพระคำพระเจ้านะคะ ติดสนิทกับพระองค์นมัสการพระองค์ แล้วก็อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอและพี่น้องจะพบว่าเมื่อพี่น้องมองที่พระองค์โฟกัสที่พระเจ้าปัญหาของพี่น้องจะเล็กน้อย แล้วพระเจ้าจะใหญ่ยิ่งขึ้นในชีวิตของพี่น้องความรักของพระองค์จะเต็มล้นอยู่ในชีวิตของพี่น้องนะคะเหมือนดังที่มีตัวอย่างนะพี่น้องในพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะอยู่ในมัทธิวบทที่8ข้อ23ถึง27มัทธิวบทที่8นะคะข้อที่23ถึง27นะคะได้เขียนไว้นะถึงสาวกของพระเจ้าไว้ว่าเมื่อพระองค์เสด็จลงเรือนะพวกสาวกก็ตามพระองค์ไปนะคะแล้วก็ทันใดนั้นนะพี่น้องก็เกิดพายุใหญ่ในทะเลสาบพายุก็เปรียบเสมือนกับปัญหาในชีวิตเรานะที่มันกำลังคลื่นซัดท่วมชีวิตเราท่วมเรือของเรานะพี่น้อง แล้วขณะนั้นนะคะพระเยซูก็ทรงบรรทมอยู่นะคะแล้วสาวกของพระองค์นะคะก็ไปปลุกพระองค์นะคะแล้วบอกว่าโอ้พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงช่วยเราด้วยเถิดเรากำลังจะจมอยู่แล้วนะคะพระเยซูก็ตรัสกับพวกเขาว่าทำไมจึงกลัวนักเจ้าคนศรัทธาน้อยหรือว่าคนที่มีความเชื่อน้อยวันนี้พี่น้องสำรวจความเชื่อของเราว่าเรามีความเชื่อในพระเจ้าพระเยซูคริสต์ของเรามากแค่ไหน วันนี้หากพี่น้องมีความเชื่อมากความกังวลของพี่น้องก็จะเล็กน้อยลงแต่ถ้าเกิดพี่น้องเป็นเหมือนสาวกกลุ่มนี้นะที่มีความกังวลมากนะคะก็เป็นอย่างที่พระเจ้าตรัสเลยว่าพระเยซูบอกว่าเจ้าคนศรัทธาน้อยทำไมจึงกลัวนักนะคะแล้วพระองค์ก็ทรงลุกขึ้นห้ามลมทะเลแล้วคลื่นลมก็สงบ พี่น้อง คลื่นลมในชีวิตเราก็จะสงบค่ะเมื่อเราเชื่อวางใจในพระองค์ วันนี้คลื่นลมในชีวิตของพี่น้องมันก็กำลังจะหายไปหากพี่น้องมองที่พระองค์อธิษฐานทูลขอกับพระองค์ด้วยความเชื่อ อาเมนสรรเสริญพระเจ้าไหมคะและยังมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะพี่น้องอยู่ใน2โครินธ์นะคะบทที่1ข้อที่3ถึง10ค่ะ2โครินธ์นะคะบทที่1ค่ะข้อที่3ถึง10นะคะเป็นตัวอย่างชีวิตของเปาโลนะคะเปาโลนะคะเขาก็เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐนะคะเขาก็ไปประกาศนะคะทุกที่เลยใช่ไหมพี่น้องและชีวิตของเขานะคะก็โดนจับขังคุกบ้างโดนเฆี่ยนบ้างนะคะโดนแบบว่าผู้คนติฉินนินทาสารพัดนะพี่น้อง จนมีเหตุการณ์นึงนะคะที่เขาต้องเผชิญความยากลำบากนะคะจนถึงกับ เขาคิดว่าตัวเองต้องตายพี่น้องใครเคยเจอเหตุการณ์อย่างไรบ้างคะที่รู้สึกว่าฉันลำบากมากเลยเราลำบากมากจนต้องใกล้กับความตายแล้วนะคะเหตุการณ์นี้นะคะหนุนใจมากนะคะเปาโลก็รู้สึกอย่างไรเลยพี่น้องเปาโลรู้สึกว่านี่แหละคือคราวตายของตัวเองแล้วนะคะคือเขายากลำบากมากพี่น้องแต่สิ่งที่หนุนใจเขาและช่วยให้เขารอดนะคะออกจากเหตุการณ์นั้นได้ก็คือเขามองที่พระเยซูคริสต์ว่าพระองค์ทรงมาไถ่เขาแล้วพระองค์ไม่มีทางนะคะปล่อยให้ลูกของพระองค์หรือว่าตัวเปาโลเองนะคะต้องพินาศแน่นอนด้วยความเชื่อนี้พี่น้องเปาโลจึงสามารถเผชิญความทุกข์และความยากลำบากทั้งสิ้นมาได้ เอเมนค่ะอยู่ใน2โครินธ์บทที่1นะคะข้อที่3ถึง10นะพี่น้องหนุนใจพี่น้องในวันนี้นะคะด้วยพระคำของพระองค์นะคะหวังว่าการมองที่พระองค์นะคะแล้วก็พระคำของพระองค์ในวันนี้นะคะพี่น้อง จะทำให้พี่น้องสามารถที่จะอยู่เหนือปัญหา หนักหนาแค่ไหนก็ตามในชีวิตของพี่น้องได้สาธุการแด่พระเจ้าถวายเกียรติแด่พระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงไถ่เราทุกคน ออกจากการเป็นทาสของความกลัวแล้วเราทุกคน เป็นอิสระจากการเป็นทาสของความตายแล้วพี่น้องอย่ามัวแต่จดจ่อกับสิ่งที่ไม่ยั่งยืนในโลกใบนี้แต่ให้เราหันมาหาพระเจ้าผู้เป็นถาวรนิรันดร์กัน สรรเสริญพระเจ้านะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะยังมีอีกหลายไลฟ์นะคะหลายพระคำนะคะในการหนุนใจนะคะเพื่อให้เราทุกคนได้รับชีวิตที่มีสันติสุขแบบที่พระองค์ทรงสัญญาไว้และเราเกิดผลในชีวิตนะคะสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนพระเจ้ารักคุณนะคะเราพบกันใหม่ในไลฟ์ถัดไปสวัสดีค่ะ